สวัสดีครับท่านผู้ประกอบการผู้เข้าร่วมโครงการ Export Clinic ของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับสู่ตลาดอาเซียนครับกระผมได้รับมอบหมายให้เป็นตัวแทนของสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศในกลุ่มอาเซียน มานำเสนอข้อมูลในภาพรวมของตลาดอาเซียน ดังต่อไปนี้นะครับ และหลังจากนั้นในรายละเอียดท่านสามารถสอบถามโดยตรงจากผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศในกลุ่มอาเซียนได้ทั้งหมดเลยนะครับ ตลาดอาเซียนเป็นตลาดที่มีศักยภาพมากสำหรับผู้ประกอบการรายใหม่ รวมทั้งผู้ประกอบการรายเดิมด้วยนะครับ มีสิ่งที่เป็นข้อดีสำหรับท่านผู้ประกอบการที่จะเข้าสู่ตลาดสรุปดังนี้นะครับ อันที่หนึ่งเลยคือรสนิยมของผู้บริโภคในกลุ่มประเทศอาเซียนมีความคล้ายคลึงกับคนไทยนะครับ ประเด็นถัดมาคือระยะทางการขนส่งสินค้านี่มีระยะทางไม่ไกลนะครับ ต้นทุนการขนส่งสินค้าก็มีราคาถูกนะครับ ประเด็นสุดท้ายเลยก็คือผู้บริโภคมีทัศนคติที่ดีต่อสินค้าไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลงไปที่รายตลาดสักเล็กน้อยนะครับ ตลาดแรกที่อยากจะพูดถึงก็คือตลาดมาเลเซีย ตลาดมาเลเซียเป็นตลาดสินค้าฮาลาลที่ใหญ่แห่งหนึ่งของไทยนะครับ รองจากอินโดนีเซีย และก็รองจากกลุ่มประเทศแถบตะวันออกกลาง สินค้าที่มีศักยภาพสำหรับตลาดมาเลเซียนะครับ ก็คือพวกกลุ่มสินค้าอาหารและก็เครื่องดื่มนะครับ กลุ่มเวชภัณฑ์และอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์นะครับ ที่คนไทยสามารถที่จะส่งออกสินค้าไปได้ง่ายและตรงตามความต้องการของผู้บริโภคนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ประเทศมาเลเซียท่านผู้ประกอบการจะต้องศึกษากฎระเบียบต่างๆให้ดีนะครับ และมีข้อพึงระมัดระวังก็คือมาเลเซียเป็นแหล่งที่ อยู่อาศัยของกลุ่มอาชญากรทางเศรษฐกิจที่เป็น cybercrime ทั้งหลายนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ถ้าหากว่าท่านผู้ประกอบการขาดความมั่นใจ ท่านผู้ประกอบการสามารถที่จะสอบถามไปยังสำนักงานของเราที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ได้นะครับ ตลาดถัดมาที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือตลาดสิงคโปร์ สิงคโปร์เป็นตลาดที่มีความก้าวหน้าทันสมัยแทบจะเรียกได้ว่าทันสมัยที่สุดในในกลุ่มประเทศอาเซียนนะครับ เพราะว่าเราวัดจากการค้าขายที่ผ่าน ระบบที่เราเรียกว่าออนไลน์หรือว่าอีคอมเมิร์ซรวมทั้งนะครับตลาดโดยทั่วไปของสิงคโปร์ก็คือเป็นตลาดที่เรียกว่าเป็น Modern Trade นะครับ สิงคโปร์เป็นคู่ค้าของเรามาอย่างยาวนาน เป็นตลาดสินค้าสำคัญสำหรับสินค้าอาหารเครื่องดื่มนะครับ ผักสดผลไม้สด ผลไม้กระป๋องนะครับ ท่านสามารถติดต่อขอทราบรายละเอียดได้จากสำนักงานของเราที่ที่อยู่ที่สิงคโปร์นะครับ ประเด็นสำคัญที่อยากจะบอกกับผู้ประกอบการที่สนใจตลาดสิงคโปร์ก็คือท่านอาจจะต้อง เน้นไปที่ตลาดที่เรียกว่าเป็น อีคอมเมิร์ซ นะครับ เนื่องจากมีแพลตฟอร์มเป็นจำนวนมากที่อยู่ที่สิงคโปร์นะครับ ตลาดถัดไปก็คือตลาดอินโดนีเซียนะครับ ตามที่ได้บอกไปแล้วบ้างนะครับว่าอินโดนีเซียคือตลาด สำหรับผู้ประกอบการที่ผลิตสินค้าฮาลาลนะครับ อินโดนีเซียเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่มประเทศอาเซียนนะครับ เมื่อพิจารณาถึงจำนวนประชากรนะครับ อย่างไรก็ตามอินโดนีเซียเนี่ยเป็นประเทศที่มีกฎ ระเบียบข้อกีดกันมาตรการต่างๆออกมามากมายนะครับ สินค้าของเราหลายสินค้าก็ยังไม่สามารถที่จะส่งไปประเทศอินโดนีเซียได้ ซึ่งท่านสามารถที่จะสอบถามได้จากผู้อำนวยการสำนักงานของเราที่จาการ์ตานะครับ สินค้าที่มีศักยภาพในช่วงโควิดนี่นะครับ ก็คือสินค้าพวกอาหารเครื่องดื่ม นะครับ ที่ มีเครื่องหมายฮาลาลนะครับ เครื่องสำอางที่มีเครื่องหมายฮาลาลท่านยังส่งไปประเทศอินโดนีเซียได้ตามปกตินะครับ ประเทศถัดมาคือ ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์ก็เป็นตลาดที่กำลังพัฒนาก้าวขึ้นมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มของตลาดที่มี Modern Trade เป็นจำนวนมาก เป็นตลาดที่มีแพลตฟอร์มทางด้าน e-commerce เป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับ ฟิลิปปินส์ค้าขายกับไทยมาเป็นเวลาช้านานนะครับ ฟิลิปปินส์เป็นตลาดสินค้าอาหารเครื่องดื่มที่สำคัญของไทย ในบางช่วงเวลาก็คือตลาดสำคัญสำหรับสินค้าข้าวของไทยด้วยนะครับ ที่ฟิลิปปินส์นะครับมีแพลตฟอร์ม e-commerce เป็นจำนวนมากนะครับ ท่านต้องพยายาม ดูว่า e-commerce อันไหนเหมาะสมกับสินค้าของท่าน นอกจากนี้ที่ฟิลิปปินส์เรายังจัดกิจกรรมที่เราเรียกว่า Top Thai Brand แล้วก็ Mini Thailand Week นะครับ ท่านสามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมเหล่านี้ได้ แต่ว่าในช่วงนี้ท่านอาจจะต้องเข้าร่วมในลักษณะที่เป็นออนไลน์ Business Matching นะครับ ก็ขอให้ท่านติดตามข่าวสารได้จากกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศได้ต่อไปนะครับ ขออนุญาตวกเข้ามาในตลาดที่ใกล้ยิ่งกว่าเดิมเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ คือตลาด ซี แอล เอ็ม วี นะครับ ผมขออนุญาตเริ่มที่เวียดนามนะครับ เวียดนามเป็นตลาดที่ใหญ่มีมูลค่าการส่งออกสินค้าไทยมากที่สุดนะครับ เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี ด้วยกัน ในช่วง โควิดหรือในช่วง New Normal นะครับ สินค้าจำพวกอาหารแปรรูป อาหารกระป๋องนะครับ สินค้าเพื่อสุขภาพความงามทั้งหลาย เป็นสินค้าที่มีศักยภาพสูงนะครับ ในตลาดเวียดนามนะครับ นอกจากนี้พวกตลาดพวกวัสดุก่อสร้าง สินค้าอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์นะครับ ก็ยังเป็นสินค้าที่มีศักยภาพเช่นเดียวกัน เวียดนามกำลังพัฒนาตลาดที่เขาเรียกว่า e-commerce มีแพลตฟอร์มในประเทศของเวียดนามหลายๆแพลตฟอร์มที่น่าสนใจนะครับ ท่านก็สามารถสอบถามได้จากผู้อำนวยการสำนักงานของเรา ซึ่งเรามีสำนักงานอยู่สองแห่งก็คือ ที่ฮานอยกับที่โฮจิมินห์นะครับ ตลาดถัดมาในกลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม วี ก็คือเมียนมานะครับ เมียนมาเป็นตลาดที่สำคัญ แล้วก็มี ผู้บริโภคเป็นจำนวนมาก แต่ว่าด้วยเหตุที่นอกจากจะประสบปัญหาเรื่องโควิดแล้ว ขณะนี้ก็คือประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเมืองภายในประเทศ เหตุจลาจลเหตุประท้วงต่างๆ ซึ่งท่านอาจจะต้องติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิดจากสำนักงานของเราต่อไปนะครับ เมียนมาเป็นตลาดที่สำคัญ ในสินค้า อุปโภคบริโภคนะครับ แทบจะทุกชนิดเลย เนื่องจากการผลิตในประเทศเนี่ย ยังไม่พอต่อความต้องการบริโภคภายในประเทศนะครับ อาหารเครื่องดื่มเราส่งเข้าไปเมียนมาในสถานการณ์ปกตินี่เป็นจำนวนมากนะครับ ปัจจุบันนี้ก็เริ่มมีแพลตฟอร์มต่างๆที่ถูก พัฒนาขึ้นมาจากในประเทศนะครับ ตลาด Modern Trade กำลังได้รับการพัฒนาขึ้นมามี Modern Trade จากประเทศไทยไปลงทุนอยู่หลายแห่งแล้วนะครับก็ท่านสามารถที่จะ สอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมจากสำนักงานของเราที่กลุ่มย่างกุ้งนะครับ ประเทศถัดมานะครับเป็นประเทศที่ค้าขายใกล้ชิดกับไทยเป็นเวลานานใช้ภาษาก็คล้ายๆกันเลยนะครับคือสปป.ลาวนะครับ ลาวกับไทย บริโภคสินค้าคล้ายๆกันมาเป็นเวลาช้านานนะครับ แล้วผู้บริโภคที่ประเทศลาวนี่สามารถยืนยันได้เลยว่ามีทัศนคติที่ดีต่อสินค้าไทยนะครับ สินค้าที่มีศักยภาพในช่วงนี้นะครับก็เหมือนกับสินค้าที่ชาว ลาวได้บริโภคมาช้านานก็คือพวกอาหารเครื่องดื่มนะครับสินค้าเพื่อสุขภาพความงาม สินค้า ที่ขายผ่านธุรกิจที่เรียกว่าแฟรนไชส์ในกลุ่มของอาหารเครื่องดื่มนะครับสินค้าเกษตรอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์นะครับก็ยังเป็นสินค้าที่มีศักยภาพในประเทศสปป.ลาวนะครับแต่สิ่งที่ อยากจะขอนำเรียนกับผู้ประกอบการก็คือการค้าขายกับประเทศลาวนั้นจะต้องอาศัยความใกล้ชิดนะครับอาศัยความเป็น มิตรภาพส่วนตัวด้วยนะครับการคัดเลือกตัวแทนคนไหนดีก็สามารถปรึกษาได้ที่สำนักงานของเราที่ตั้งอยู่ที่กรุงเวียงจันทร์นะครับ ประเทศถัดมาก็คือ ประเทศกัมพูชากัมพูชามีความคล้ายคลึงกับประเทศลาวก็คือมีทำการค้าขายกับประเทศไทยมาเป็นเวลาช้านานผู้บริโภคชาวกัมพูชามีทัศนคติที่ดีต่อสินค้าไทย แล้วก็ผู้บริโภคชาวกัมพูชา ชอบทำธุรกิจกับประเทศไทยนั่นเป็นข้อดีสำหรับท่านผู้ประกอบการรายใหม่นะครับ สินค้าที่มีศักยภาพในช่วง New Normal นี่ก็คือสินค้าอุปโภคบริโภคพวกอาหารเครื่องดื่มนะครับอาหาร สินค้าจำพวกเครื่องสำอางนะครับผลิตภัณฑ์ทางสปานะครับวัสดุก่อสร้างก็ยังเป็นสินค้าที่มีศักยภาพสำหรับตลาดกัมพูชา ข้อแนะนำสำหรับการเปิดตลาดของกัมพูชาก็คือ การศึกษาช่องทางนะครับในอดีตที่ผ่านมาเราจัดกิจกรรมที่เรียกว่า Top Thai Brand แล้วก็ Mini Thailand Week เป็นประจำทุกปี แต่ปีนี้เนื่องจากมีสถานการณ์โควิดนะครับ เราจะปรับรูปแบบการทำงานเป็นการทำออนไลน์ Business Matching นะครับ ท่านสามารถติดตามข่าวสารได้จากกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศได้นะครับ เพราะว่าเราทำ Business Matching กันแทบจะตลอดเวลานะครับ ทุกสัปดาห์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ พยายามศึกษาช่องทางทางด้าน Modern Trade ปัจจุบันนี้มีนักลงทุนไทยเข้ามาเปิดธุรกิจที่เรียกว่า Modern Trade นะครับในประเทศกัมพูชาแล้วไม่ว่าจะเป็น Makro หรือว่า Big C ซึ่ง สามารถที่จะติดตามข่าวสารและอาศัยช่องทางนี้เป็นช่องทางเปิดตลาดสำหรับท่านได้นะครับ และเร็วๆนี้ทาง เซเว่น อีเลฟเว่น ก็กำลังจะมาเปิดตลาดที่กัมพูชาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็น ข้อมูลสรุปสรุปที่ขออนุญาตนำเรียนให้กับผู้ประกอบการที่สนใจตลาดอาเซียนได้รับฟังนะครับสำหรับรายละเอียดขอให้ท่านสอบถามได้โดยตรงที่ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ ทุกแห่งในกลุ่มประเทศอาเซียน ซึ่งวันนี้จะมาร่วมกิจกรรม Export Clinic กับท่านนะครับ ขอขอบคุณมากครับ